นี่เป็นการซื้อผักเคลมาปลูกนับครั้งไม่ถ้วนของยิ่งนะคะ มีทั้งประสบความสำเร็จและก็ล้มเหลวค่ะ ยิ่งเคยล้มเหลวมาหลายครั้งแต่ยิ่งก็ไม่ยอมแพ้นะคะ นี่เป็นต้นพันธุ์ต้นไม้ที่ยิ่งห้าซื้อมาเพื่อที่จะปลูกด้วยนะคะ
หมดเลยนะเพราะว่าตอนมันไม่ก่อยนั่นแต่ได้แล้ว มันแค่ไงนี่เทออกไปเลย เราไปตั้ง เอากลางไปเลย ให้ตอนอยู่กลางไปเลยตอนนี้
ส่วนผสมของยิ่งก็จะมีขี้เท้าแกลบแล้วก็ใบกามปูมีส่วนผสมอยู่ด้วยนะคะ มีขุยมะพร้าวแล้วก็ไส้เดือนปุ๋ยไส้เดือนนะคะ ตอนนี้ยิ่งอัปเดตให้ดูตอนที่ว่ายิ่งปลูกไปแล้วสามวันนะคะ นี่น้องค่อยๆแตกใบไม้เลยค่ะ น้องโตไวมาก ทุกคนเนี่ยถ้าสนใจนะคะ ยิ่งแนะนำให้ซื้อต้นกล้ามาปลูกได้เลยนะคะ เราจะได้มีผักกินไกลๆตัวเองเลยนะคะ นี่ตอนนี้นะคะเจ็ดวันแล้วค่ะ ยิ่งอัปเดตให้เพื่อนๆดู คือใบยาวกว่าฝ่ามือยิ่งอีกค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ